แชร์ เร็วเข้านะอย่าลืมนะ เมื่อแชร์ออกไปแล้วก็แชร์กันออกไปอีกนะแล้วจัดของขวัญเข้ามาแล้วก็ถามได้เลยนะ นะจัดของขวัญเข้ามานะแล้วดูดวงกันได้คนละหนึ่งคำถามนะ ต่อหนึ่งของขวัญก็อย่างที่เล่าอ่ะเอามาละหนึ่งคนขอบคุณมากครับ พิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามได้เลยนะ ขอบคุณครับสำหรับดอกกุหลาบนะ ดูดวงกันได้นะครับนะ พอทำรายการออกมาดูดวงคนก็ไม่ค่อยจะดูนะคนก็ถามไม่ค่อยถามแต่ก็บอกอย่างหนึ่งว่าสงครามใหญ่กำลังมาเพราะว่ามันคุกรุ่นแล้วตอนนี้จอยวันนี้จะมีโชคหวยลาวไหม ไพ่บอกมีนะ ไพ่บอกว่ามีนะจอยวันนี้เจ้ามีโชคหวยลาวนะไพ่ว่างั้นนะ นะไพ่บอกว่าเจ้ามีโชคหวยลาว เร็วเข้าคนละ 9,999 แชร์ นะจัดเข้ามาคนละหนึ่งคำถามนะ วันนี้จอยมีโชคหวยลาวนะไพ่มันขึ้นดี3ถ้วย เวลาผมพูดนะ เรื่องสงครามใหญ่คนไม่เชื่อเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันอยู่ไกลตัวเราคิดว่าอยู่ฟากโลกหนึ่งแต่มันสะเทือนถึงเราแน่ไม่วันใดก็วันหนึ่ง นึกถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย เราโดนระเบิดอเมริกาเอาระเบิดมาลงสะพานพุทธอ่ะ กับ สะพานพุทธกับสะพานพระปกเกล้าอ่ะ โดนระเบิดลงอ่ะ แล้วบอกว่ามันอยู่คนละขั้วโลกมันเป็นไปไม่ได้หรอกสงครามมันไม่มีหรอกคนคิดกันแบบเนี้ยบอกกับผมนะเถียงผมเยอะ ผมก็บอกอย่างนึง โลกเนี้ยถ้าเวลามันเกิดอะไรขึ้นนะมันพ่วงกันไปหมดแหละ นะ ขอของขวัญก่อนนะครับถ้าจะถามอะไรให้ต่อขอส่งของขวัญก่อนนะครับนะ แบบคุณจอยด้านบนน่ะ นะเป็นดอกกุหลาบมานะถ้าถามลอยๆก็ถือว่าสลับไปโดยอัตโนมัตินะครับถ้าส่งของขวัญก็จะตอบให้นะเอาอย่างนี้นะรายการผมนะ ครับนะ นะ ถ้าส่งของขวัญก็ถือว่าไอ้นี่นะครับนะเพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วก็ส่งของขวัญก่อนแล้วก็ค่อยตั้งคำถามเข้ามานะ ผมบอกแล้วบางทีผมบอกคนไม่ฟังผมส่วนใหญ่ไม่ค่อยฟังหรอกเพราะว่าคิดว่าสงครามมันสะเทือนไม่ถึงบ้านเรา ผมบอกแล้วให้ตุนน้ำอาหารข้าวแต่ว่าตุนน้ำอาหารข้าวแต่เงินบ้านเราอ่ะมีความหมายนะต่อไปข้างหน้าจะเป็นเงินที่มีความหมายแต่ต่อไปอ่ะทองจะมีความหมายก่อนแล้วเงินเราสกุลเราจะเป็นเงินกลาง ถามว่าทำไมสกุลเงินเราเป็นเงินกลางก็เราไม่มีสงครามอะไรกับใครเขา แต่ว่าเราก็ เรียกว่าข้าวของแพงทุกอย่างแพงตามกันไปหมดไม่มีใครหนีรอดอ่ะสงครามใหญ่ นะเหมือนสมัยสงครามโลกอ่ะทุกคนเจอความทุกข์หมดอ่ะไม่มีใครไม่เจอหรอกความทุกข์ <coughs> นะเข้ามากันแล้วก็กด